โอเคนะผมการสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ วันนี้ผมเชนกับช่องครับ channel แล้วก็พี่เจจากเจดากอนสเลเยอร์นะครับ วันนี้ก็ มาเล่นอะไรครับ
ก็มาเล่นใน Ultimate Super Ultimate Tower Defense นะฮะ
<laughs> ก็วันนี้เราก็จะมาให้พี่เจของเราบอกเกี่ยวกับอัปเดตทุกอย่างที่มีนะครับ เพราะว่าผมไม่รู้เรื่องเลย เย้
เย้ โอเคมาบอกอัปเดตกันเลยนะ
โอเคงั้นเดี๋ยวไม่พูดเท่าเพลงเดี๋ยวไปเล่นเลยเดี๋ยวไปเล่นเลย
ตอนนี้ผมก็ <laughs> แล้วดูหนึ่ง
ก็ด่านใหม่ก็เนี่ยผมเล่นถึงแค่นี้ส่วนพี่เจเขาเล่นถึงตรงนี้เลยนะครับ ด่านปะมาด่านใหม่กัน
โอเคครับผมก็จะมาเล่นด่านใหม่กันนะผม
โอเคก็
<laughs> เดี๋ยวอย่าเข้ามา
<laughs>
เราต้องรอสองคนนะ
ก็เดี๋ยวจะเป็นไงครับ เดี๋ยวผมจะตัดไป ตอนเริ่มเลยนะ
ของพี่ไม่เป็นไร
เอ๊ะ
เดี๋ยว มาเข้ามา
เริ่ม โอเค
สวย
ไป
แต่พี่ไม่รู้ว่าไอ้ด่านมันทำยังไงนะไอ้ด่าน
ตอนนี้เราไปแล้วนะครับเราก็จะตัดคลิปนะครับผม
อันนี้ก็จะมาเล่นด่านใหม่นะผมด่านที่หนึ่งนะฮะ
อะไร
ด่านใหม่ที่เข้ามานะผมก็เป็นด่านที่
ค่ะ
อ่อนกว่าด่าน
เป็นด่านที่เหี้ยมาก
ฮาโลวีนนะ <laughs> ไม่ดีไม่ดีห้ามพูดคำหยาบ
ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่ ป่าแบบนี้เลย ทำอะไรก็ได้ผมตัดคลิปผมเนี่ย
เป็นด่านที่ เป็นด่านที่ด่าน
เกมมาทุกคนมาแล้ว
เป็นด่านที่แบบ
นะครับ
กากอผ่านฮาโลวีนนะผมก็คือ
ดูโคตรใหญ่
จะกากอ เอา hard เนาะ
เอา
step เดิม <laughs> step เดิมแต่ตรงนี้คืออันตรายนะ
มันมีเสียงรบกวน เอาทานน้องออกดิพี่
ฮะ
มันจะวางตัวนี้ ประมาณตรงโอเค เดี๋ยวมันหลุด
รู้สึกว่า frame rate ลดโคตรลดเลย นี่ขนาดภาพมันเรียบง่ายนะ ไม่มีความกระตุก
เดี๋ยวผม เนี่ยโอเคสวยอันนี้แหละสบาย
แล้วผมก็ไปดูมันด้วยนะครับผม
ผม เดี๋ยวมาดูเลย
มีตัวละครใหม่ด้วย
เดี๋ยวมาดูกันเลยนะครับว่าเราจะไปได้กี่เวฟ
ผมก็ไปดูมาม่าด้วยนะทุกคนว่ามันมีมุซันด้วยนะ damage โคตรจะเบาฮะ20,000เนี่ย รู้สึกเดนโนตเลยนะ รู้สึกเดนโนตในออสตาเลยนะ
เนี่ย ก็โอ้ เดี๋ยวเกมเดี๋ยวแมปนี้อาจจะ EP2 นะครับผม บอกเลยว่าต้องมี EP2 นะครับถ้ามันอัปเดต หรือไม่ก็ผมอาจจะ stream ฟาร์มแบบนี้ก็ได้เพราะว่าแบบนี้มันจบเร็วนะผมเคยเล่นอยู่จบเร็วมาก ดูจากเลเวลที่ผมเล่นมา25นะครับ
ถ้ามีเสียงรบกวนก็ขอโทษนะครับผม จะมีเสียงไล่ไล่หน่อยนะครับ
ป่าไม่ใช่ หยอกหยอก นี่ตอนนี้ damage จังไรแก๊สซูเปอร์แมนผมก็210 213แล้ว
เออ เออ ไม่เป็นไรไม่เป็นไรน้องพี่จะแซงน้องใช่ไหม
นี่ ไอ้บ้า
พี่จะแซงน้องให้ได้
นี่ไง อัปเกรดเลย
ว้าว
ลืมส่งรูปอันนี้ให้พี่ดูตอนที่ผมได้
อ๋อตัวนี้ sniper
ดิสไนเปอร์
sniper
ตาย sniper sniper ตาย
ตัวนี้ตัวอันตรายน่ะ6,000แหละ โอเค
คนไม่เชื่อดูหน้ามันครับ
เออ
เขาบอกเก็บสปเอ้ยเดี๋ยวอย่าไปบอกนะอย่าไปบอกในเกมนะ ผมให้เขามาดูคลิปพวกเรานะ จริงๆมันจะดูได้ไงว่ามันเป็นอยู่ในเกม อะไร ไอตัวเนี้ยมันชื่อว่าจังไร จังไรอย่างกับซูเปอร์แมนครับ
<laughs>
มันจังไรบรรลัยกันครับ
ชื่อมันแปลกๆครับ โอ้โห ชื่อสุดยอดมาก
<laughs>
ต่อไปอัพทันตูดหน่อยไม่ใช่ใช่
วางนี่ดีกว่าวาง นี่
โอ้ FPS โคตรตกเลยฮะคมแรงมาก
ผม โคตรลื่นนะครับ52 FPS
FPS ตกต่ำมากตัวนี้30ประมาณ20ได้นะ20 ถึง 10ได้
ไม่ได้ต่ำเกินไปนะพี่มัน
ตกต่ำมาก ไม่ต้องกลัวน้องไม่ต้องกลัว
เกมหลุดพี่เกมหลุดเกมหลุด
<laughs> เกมหลุด ไม่เป็นไรน้องตัวละคร sniper น้องก็เก็บอยู่เยอะพี่เชื่อมัน
ตุ้ม บูมบูมพาวไม่ใช่
ยิงมันยิงมัน
ไม่อยู่ เก็บ
ยิงมัน
ผมว่าน่าจะไม่อยู่นะ น่าจะเก็บทรงไม่อยู่นะ เออได้อยู่ได้อยู่
ยิง
ผมบอกแล้วว่าน่าจะเก็บทรงไม่อยู่ ต้องรีบวางใช่ไหม
นี่เรา
<laughs> ฮัลโหล
เฮ้อมาอีกแล้วเว้ยเว้ย
ไอ้หน้าเกลียดแมนครับไอ้ตัวนี้คุณต้องตั้งชื่อมันว่าไอ้หน้าเกลียดแมนนะครับ
อ๋อ
<laughs> เป็นการหยอกล้อชื่อที่สมบูรณ์แบบ
โอเคเลือด50,000มาแล้วครับโอ้โหโคตรเยอะเลย โอเค แต่ว่าวันนี้ผมก็จะมาสอน ทำตังค์ด้วยนะ สัก3,000นะผม 3,500ขึ้นนะ ในบอร์ดนี้
ทำไปเลยอ่ะ
easy มากเลยนะ3,500
พี่ทำไมเราไม่เอา5,000ไปเลยอ่ะ
อันนั้นมันทำยากมากเลย เฮ้ยอย่าโยกอย่าโยกอันนั้นเสียงอันนั้นเสียงอันนั้นเสียงมา
5,000 นี่มัน พี่
อย่าโยกย้าย
5,000 นี่หมายถึงนี่นะพี่5,000นี่หมายถึงไปเหมือนไปเอาเหมือนไปขโมยเงินในกระเป๋าใครมา
<laughs> อย่าโยกย้ายอ่ะไม่ดีดี มันเป็นเรื่องที่ดีเกินไปอย่าโยกย้าย
นี่คนผมจะอัพจังไรกับซูเปอร์แมนของผมนะจังไร
ก็ โหชื่อโคตรเท่
ซึ่งทุกคนฟังผมนะมันจังไรจริงนะ ไอจังไรกับซูเปอร์แมนน่ะ มันจังไรมากเลย
โอ้โหชื่อโคตรเท่อะ รู้สึกยิ่งวาง FPS ยิ่งตกขึ้นเรื่อยๆ
เพราะมันคือจังไรบรรลัยกันไงทุกคน มุกอัดไม่ฮา
โอ้ยโอ้ย
แต่พาเพื่อนคุณฮา
โอเคไปต่อฮะ โอ้กระตุกโอเค
ผมจะวาง บาลูบาลูไม่ใช่ผมจะวางเดสตุก เดสตุกตุกนะครับไว้ตรงนี้
เราไม่น่าจะถึงน่าจะถึง50เวฟได้เนี่ยต้องทางละ
ไม่ได้ไม่ได้พี่ไม่ได้
ไม่มีคนมาช่วยแล้วไง
เราง่อยเกินไป
มีคนมาช่วยถึงว่าเนื้อเสือทำได้ดี เอา
ถึง50 wave นี่ผมว่าน่าจะทนธานอสทำอะไรสักอย่างมาก่อนนะพี่
ดีดนิ้วไง อะไรมากเลย
ดีดนิ้วแบบโป้งหายหมดเลย
โอเคแล้วก็
โปกีมาแล้วพี่ตัวโปกี
375 easy แล้วตอนนี้ เดี๋ยวแชร์ไม่ได้ของผลละ ตื้อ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 เอือก โอเคแล้วก็ค่อยมาเอาซูเปอร์แมนต่อ 1,500 โอเค
พี่อัพซูเปอร์แมนให้ผมด้วยดิ พี่ ซูเปอร์แมนให้ผมด้วยดิ
<laughs> เอาพี่ต้องจำเป็นที่จะต้องวางเลย
อันนี้ตังค์รู้สึกว่าจนมากเลย ตัวอะไรวะวิ่งยิงตายหมดเลย เดทอะไรสักอย่างเนี่ยมีชื่อเดทเลยนะของใครวะ อ้อของผม <laughs> หยอกหยอกจริงๆผมรู้ตั้งนานละ
เราก็วางเพิ่ม
มันอาจจะไม่หานะทุกคน
ต่อเรื่อยๆ เราไม่ก็ต้องวางเพิ่มเนี่ย
นี่
ว่าถ้าพี่เอาของน้องก็อาจจะ
เลเซอร์บีมครับเลเซอร์บีม
มันก็ได้อะแต่ว่าถ้าวางเพิ่ม แล้วน้องก็อัพของน้องก็น่าจะโอกาสรอดน่าจะเยอะกว่า
ผมลืมเอาตัวอีขี้บ้วนปากมานะ นี่บ้วนปากแมน
โอ้โหชื่อเท่มาก
ถ้าผู้ชมอยาก ถ้าทุกคนอยากเห็นมันบ้วนปากนะเดี๋ยว ดูประมาณตอนท้ายๆอ่ะ มันเนี่ยมันบ้วนปากแล้ว เนี่ยมันทำอย่างเงี้ยคนมันบ้วนปาก เป็นพยานด้วยเนี่ยนะครับ
โอเคปิ้วตลอดตอนนี้เรียบร้อยแตกโอเคสวยงามฮะ
รู้แต่ damage ตั้ง2,000เลย
โอ้ตีต่อ
ผมว่าวางตัวนี้น่าจะดีนะ
ห้าวใส่ไปเลย
กับเดสโต๊กนะแต่เดสโต๊กจะดีกว่า และไกลกว่า
ต่อไปก็วางนี้ต่อ ตรงนี้หน่อย จุดเติม
ระวัง5ตัวแล้วอ่ะฮะ4,800
ตึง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 
นี่ผมอัพตัวนี้กัน เอ็งเจลเอ็งเจลเอ็งเจลหมดเลยเหรอ
อ๋อนี่ต่อ ก็นี่
เอาไปตัวบ้วนปาก ผมบอกเลยตัวบ้วนปากบ้วนมันบ้วนปากไหมอย่างเงี้ยเอ๊ะผมบอกเลย บ้วนจากตัดคำว่าออกไปนะแล้วเขียนคำว่าบ้วนปากไหมอย่างเงี้ยผมว่ามันดีกว่า อะไร
ได้อยู่
บ้วนปากไหม
โอเค 20,000
น่าจะรอดนะ ว่าแล้ว
ก็อันนี้
เดี๋ยวมันก็เก็บทรงไม่อยู่พี่เชื่อผม
เฮ้ยลืมวางนี่นะ นี่มันไม่รอดเพราะว่ามันไม่ได้วางตรงนี้ไหมสโลว์ ลืมวางสโลว์ แล้วก็
33แล้ว
ตรงนี้ระวังตัวหนึ่ง
ถ้าได้มุซันมานี่จะดีมากเลยทุกคนโคตรแรงอ่ะ
วางสักตรงนี้สักตัวนึงนะ โอเค 1 2 3 4สุดท้าย
ว้าวว้าว
ตรงนี้ล่ะ
พี่รู้ไหมตอนนี้ผมใช้ไปแค่1 กิกอะในการอัดคลิป และพื้นที่ว่างเหลือ910 กิก อัดได้ประมาณ91คลิป ทุกคนต้องหัดดูไว้นะ
200 370
เพราะเดี๋ยวคลิปผมเต็มนะ โอ้ยออกไหม รู้สึกว่าออกไม้กากกว่าดิสโต๊กนะ ใช่ใช่กากเยอะเลย ดู cooldown มันน้อยกว่า
ไม่
นี่ก็น้อยกว่าระยะก็น้อยกว่า damage ก็น้อยกว่าน้อยกว่าหมดเลยอ่ะ
โอโลไมโหดกว่า โอโลไมโหดกว่า ไม่นะโอโลไมโหดกว่านะ มันตีหมู่อ่ะ
ใช่ใช่มันตี
แต่ถ้าบอสมันเลื่อนเยอะก็ต้องใช้
แค่เด็กสโต๊ก
ตัวนี้
damage เยอะกว่า
ถ้าบอสเลื่อนเยอะก็ใช้ เดสโตแต่ถ้ามันมาเยอะก็แค่ใช้โอโลไม ง่าย
แค่ใช้ตัวบ้วนปากไอ้พี่ไม่เยอะ
<laughs>
เฮ้ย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 
โอเค
เฮ้ยเฮ้ยเริ่มเก็บทรงไม่อยู่แล้ว
ได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่ ข้างหลังยังไหวอยู่ สามารถกันได้
ปิ้วปิ้วปิ้ว เฮ้ยน่าจะได้ละ ใช่น่าจะได้ อ่าฮ่า
ก็คิดนะ
อะไร
โอ้โห รอบนี้น่าจะยาก โอเค
ใช่รอบนี้จะยาก
โอ้
ระวังเยอะๆเลย
ก็ ตีหมู่มาแล้ว
น่าจะไม่ได้อะ หรือไม่ก็ได้ พี่คิดว่าได้ปะ
ได้ได้อยู่ได้อยู่
ผมว่าได้ ถ้าติดสโลนะ
ได้อยู่ได้อยู่
<laughs> เฮ้ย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 
เฮ้ยตัวปืนมันไม่ยิงอ่ะเออ
โอ้
ระยะไม่ถึงอ่ะตัวปืนระยะไม่ถึง
โอ้ my god หายหมดเลย
จบเลย จบเลยตัวปืนระยะไม่ถึง ดีเอ็น
อีทานอสอีทานอส ไปถึงเวฟ40แล้วว่ะ
ก็เคยเป็นอย่างนี้อยู่นะ
กูต้องมาอัปเกรดใหม่หมดเลยเนี่ย
ก็เคยเป็นอยู่ เลือดเหลือแค่ 100
แล้วพี่รู้ไหมว่า พี่รู้ไหมมันอัพตัว damage 2,800ไป
ก็เคยเป็นอยู่นะเลือดเหลือ101อ่ะแต่ไม่ตาย
สองตัว พี่มันจะไปอีกตัวแล้วน่ะ
อืม ไม่ไหวละไม่ไหวละ
มันออกมาเยอะเกินนะผมว่า
เลิกท่า
ต้องพึ่งทานอสอย่างเดียว
ตอนนี้ไม่โห ไม่ได้เลย
แพ้น่าจะแพ้รอบนี้แหละถ้าทานอสหายนะ
ไม่ได้50เลย ไม่ได้50แน่ๆว่า ลบรัวๆลบรัวๆโซ10,000โอเค ตรงนี้ไม่ต้องไปวางละโอเค ก็จะได้50เวฟแต่ว่าพลาดไปนิดหนึ่ง
เหรอ
ไปวะนะ โอเค
ตัวทำ damage แค่เนี้ย บอกเลย เดี๋ยวแค่นี้ก็พอ ลบดีกว่าไม่งั้นก็ไม่รอดอ่ะ ทุกคนผมดู YouTube รอแล้วเดี๋ยวตัดไปตอนจบเลยเพราะว่าคนน่าจะ เบื่อ
15แล้วโอเค เข้าไป3รอบตอนนี้เข้า4รอบ โอเค4ครั้งละ ไม่ทานอสทำไมต้องโดนลบด้วย
เออ
พอปะโอเคพอเดี๋ยว โอเครอบสุดท้ายละ น่าถึง50 wave ได้อยู่นะ
ถึงเหรอพี่
ถึงอยู่
ผมมีตังค์แค่นี้นะ
slow ได้อะ slow มันสามารถช่วยได้ทุกอย่างอะ47แล้วนะ มีแววถึงมากเลยตอนนี้ ก็ slow ตรงนี้อีก ได้เร็ว ไม่ยากลำบากเท่าไหร่
สู้
เอายังได้อีกครั้งนึงเหรอยังได้อีกครั้งนึงเหรอ
เอาเรียบร้อยทานอสหาย
โอ้โห รับผิดแล้วเนี่ย เพราะว่าคุ้มไหม
จะ50ไปเนี่ย
50อยู่50อยู่มันยังได้อีกรอบนึงอะ หรือไม่ก็ไม่ได้น่าจะนับผิดหรือเปล่าไม่เกี่ยว
ไม่ทันแน่เลย
50 50
เอ้ยทันมีโอกาสทันอยู่50
หรือว่าจะได้เกินหรือเปล่าอาจจะได้53อะไรอย่างเงี้ย เพราะมันยังเหลืออีกรอบนึง
พี่รู้ไหมว่า พี่คิดว่าธานอสมันจะดีดนิ้วทีเดียวแล้วหาย แล้วธานอสจะหายไหมถ้าเราอีกตัวได้ป่ะพี่แล้วมันจะรี cooldown ใหม่ป่ะ
ฮะ อ้าวหมดแล้วเหรอโอเค
ผมว่า
วันนี้หมดของจริงละ
ไม่ต้องดีดก็ได้
อันนี้หมดของจริงละ สวยงาม
น่าจะเป็น
เฮ้ย เลยนะเนี่ยไม่ใช่เนี่ยนะเลยนะเนี่ย ตอนแรกคือว่าไม่ถึง50อันนี้เลยฮะเลย52แล้วเนี่ย ถ้าถึง52ก็คือเท่ากับที่เคยเล่นมาเลย โอเค53ถึงไหม
ขี้มาตีพี่ไม่ต้องตัวขี้มาตี
ต้องสโลว์เรื่อยๆตรงนี้
เอ้ยแต่ไม่ตีพี่มันไม่เห็นตีเลย
ต้องให้สโลว์ช่วยทุกอย่าง53 53 53ความหวังอยู่ที่เจ้าแล้ว53 53โอเค
สวยแพ้
โอเคครับผมก็ประมาณนี้นะ3,000ถ้าคุณมีชานนทุกอย่างก็จะ easy สำหรับคุณนะก็อย่าลืมที่จะ กดไลค์กดติดตามให้ช่องดังเจดากอนสไลเออร์ด้วยกับช่องและคาร์ตอม channel นั่นเองครับผมโอเคสำหรับคลิปนี้ผมไปแล้วผม แล้วคลิปหน้าผมก็จะไปหาอีกนะว่า ไออีกด่านอันสุดท้ายผมด่านไหนที่เพิ่มมามันคือต้องใช้อะไรเข้านะผมเห็นว่ามันมีวิธีอยู่แต่ผมต้องไปหาก่อนนะแต่วันนี้ผมไปละสวัสดีครับ
โอเคนะถึงเวลา